ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม <laughs> สิ่งมองอะไรอ่ะ ขวดนมไม่ใช่ขวดนมค่ะ หลอดไฟไม่ใช่หลอดไฟค่ะ ไม่ใช่ลูกโป่งค่ะ ITSSKIN ถูกต้อง ทีมสิงห์ได้ไป1คะแนน ยังไงคะ ประทับใจ ประทับใจไหมคะ น่ารัก น่ารัก เหมือนมาก เหมือนมาก ค่ะค่ะ โอเค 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 ชอบมาก แล้วทีมแกบอกว่าตอบไม่ทันเองค่ะ ตอบไม่ทันเอง เออ เห็นไหมล่ะ ต่อไปคือ
โอ้โห โอ้
อุ้ยอันนี้ยากมาก
ยากมาก
อันนี้ยากมาก ยกมือด้วยนะ ทีมไหนจะตอบยกมือนะคะ ปิกาจูไม่ใช่ค่ะ คิงแมนไม่ใช่ค่ะ หมาไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่จิงโจ้ค่ะ ยกมือไหมคะ ยกมือไหมคะ ไม่ใช่แมงมุมค่ะ แมงมุมแล้ว ไม่ใช่วัวจ้ะ ไม่ใช่แมวจ้ะ สตีฟถูกต้อง เก่งมาก และสตีฟ เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ อ่ะ สตีฟตอนแรกเขามีหลายแขน ใช่ สตีฟตอนแรกเขามีหลายแขน เออ เก่งมาก ตอนนี้ได้1-1 1-1คำต่อไป
อืม โอเค
ถ้าตอบได้ยกมือนะคะ ว้าย เก่งมากเลยค่ะ ยังไม่ได้ให้ดูคำถามเลยค่ะ โอ้ย สี เก่งมาก สิงโต ทีมสิงโตได้ไป1คะแนน ก็เป็นตอนนี้ทีมสิงโต2นะคะ ทีมคริส1นะคะ ต่อไป
ให้ เริ่มเลยไหมฮะ
เริ่มเลย 1 2 3 ไป ไม่ใช่โบลิ่งค่ะ ไข่ดาวถูกต้องข้อไหนคะ อ๋อ ทีมนี้เอาทีมนี้ตอบก่อนไง
อ๋อไม่ได้เหมือน
โอเค ตอนนี้ได้ไป2เท่าจ้า ทั้งสองทีมอย่าลืมยกมือนะคะ ทั้งสองทีมอย่าลืมยกมือนะคะ
จริงจังกับการเล่นเกมขนาดนี้ด้วย
และข้อต่อไป
ให้ว่าเราบอกครับ
หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ไป เรือใบถูกต้องเก่งมาก ค่ะ เรือใบค่ะ ทีมนี้เร็วมาก โอเค ทีมพี่สิงห์ได้ไปอีก1คะแนน เป็น3นะจ๊ะ ต่อไป อันนี้ยากแล้ว อันนี้ยากแล้ว อันนี้ยากแล้ว
อะไรครับอ๋อโอเค
โอเค พี่สิงห์ว่าเร็วพี่สิงห์ว่าเร็วเกินเหรอ ไม่ใช่เจดีค่ะคล้ายๆปราสาทใครตอบปราสาทคะเก่งมากพี่สิงห์ได้ไปอีก1คะแนนเป็น 4-2
มันวาดยากอ่ะเหมือนแบบเหมือนเจดีย์อ่ะเหมือนขนทรายเข้าวัด
ข้อต่อไป
โอเค
โอเคเดี๋ยวให้ว่าเราบอกนะหนึ่งสองสามไป อุ้ยเร็ว <laughs> ถูกต้องค่ะสตรอเบอรี่ เร็วมากยังไม่ได้เดินไปให้แฟนๆดูโจทย์เลย
ผมยังไม่ได้ก้านเลย
เออ ทีมสิงห์ได้ไป5คะแนนตอนนี้ทีมคริส2คะแนนนะคะ
เรายังจะแข่งกันอยู่นะฮะ
แข่งอยู่แข่งอยู่เราต้องสู้เราต้องสู้ข้อต่อไปข้อต่อไป
โอเค
โอเค หนึ่งสองสามไป สายลุงถูกต้องค่ะเก่งมากนี่เห็นไหมล่ะทีมคริสมาละเจ็ดสีอะไรอ่ะเขียนว่าเจ็ดสี เขียนว่าเจ็ดสี มณีเจ็ดแสงหรือเปล่าคนดี เออยังเหลือเยอะยังเหลือเยอะ
เอาเหรอมือผมบัง ล่าสุดมือผมบังแล้ว
ตอนนี้ 3คะแนนต่อ5คะแนนข้อต่อไป
โอ้โห
อันนี้ยากมาก อันนี้ยากมากไม่ใช่ไดโนเสาร์ค่ะ ยกมือด้วยนะยกมือด้วยนะ อะไรคะ ม้านิลมังกรไม่ใช่ค่ะมีคำว่าม้าค่ะ เออเออ คอกม้าไม่ใช่คอกม้าค่ะ ไม่ใช่มาวิ่งค่ะ ม้าหมุนถูกต้อง
จะเขียนทีเบก้า
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
จะเขียนทีเบก้าแต่ว่าเขียนไม่ได้
อ่ะเขียนไม่ได้แล้วเธอดูอันนี้ไหมอันนี้เป็นยังไงนี่
ก็เห็นว่า
เห็นไหมล่ะ
ก็ยังเหมือนนะ
เออแล้วเขาตอบคอกม้า
ตอนแรกเขียนว่าหมุน
น่ารักมาก
ยังดีดูออกว่าเป็นม้า
และข้อสุดท้ายข้อนี้อาจจะยากหน่อย อันนี้แอบยากนิดนึงเลย อ่ะหนึ่งสองสามไปจ้ะ แอบยากอยู่นะ ไม่ใช่บานาน่าโบ๊ทค่ะ ไม่ใช่มันค่ะ ตอบว่ามันนะคะ หิวแน่ๆเลยอ่ะ อะไรนะคะ ยกมือด้วยนะคะ ยังไงคะ ทุกคนเคว้งคว้างเลยค่ะ อะไรนะคะ ไม่ใช่เรือใบค่ะมีคำว่าเรือค่ะ ไม่ใช่เรือยอชต์ค่ะมีคำว่าเรือค่ะ เรือหางยาวถูกต้องเรือยาวจ้า อันนี้คืออะไรคะ และอันนี้เป็นมันหรือเปล่า อันนี้เหมือนมันเหมือน tomato อยู่นะ เออ เออ เรียบร้อย เรียบร้อย ถือว่า ทีมที่ชนะคือทีมสิงโตจ้า ไม่เป็นไรนะคะ ร่วม enjoy กัน พี่คริสวาดรูปเก่งไหม เห็นไหมล่ะคริสวาดรูปเก่งไหมคะ เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาถ่ายภาพร่วมกันตรงนี้อีกหนึ่งภาพนะจ๊ะ
สามจุดเลยค่ะ
ใช่แล้วใช่แล้ว เชิญได้เลยเชิญได้เลย เอ๊ะแซวอ่ะ
โอเคครับพร้อมครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ร่วมสนุกนะคะ เออ <laughs>